เส้นตอก PVC มา วันละเส้นครับ <laughs> ค่อยๆทำไปนะครับวันละเส้นวันละเส้น ก็คือ มัน ค่อนข้าง เนื้อ PVC มันนิ่มครับก็ กดแรงไม่ได้ต้องไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ ก็คือถ้า ทำเร็วเกินเดี๋ยวมันจะเป็นรอยขยัก ค่อยๆไปทีละนิดครับ รอย การรีดเส้นค่อยๆทำ แต่มันเนียนมากเลยนะผมบอกแล้วว่ามันเนียนมากนะเม็ดแตงก็คือเม็ดแตงเลยนะ เนี่ย ตามบล็อกเป๊ะครับ ก็คือเดี๋ยวต้องแต่งรูปทรง ตามที่ต้องการอีกนะครับ อันนี้ก็แค่เป็นเส้นดิบๆก็คือผมจะทำหลักการเดียวกับไม้ไผ่เป๊ะๆเลยนะ แต่ว่าต้องให้เวลาผมหน่อยขอผมว่าทำอะไรแล้วมันต้อง มีการทดสอบทดลองเนาะ ไหนจะติดงานไม้ไผ่อีกก็คือผมจะไปได้ช้ามากเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะ ปุ๊บปั๊บแล้วทำให้เสร็จได้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการแนะนำแหละเพราะว่าที่แนะนำมามันเป็นวิธีการที่ดีครับทั้งการ เอาไปอังไฟแล้วเอามารีดให้มันแบนเนี่ยก็คือเป็นวิธีที่ดีแต่ว่า ของผมมันไม่มีอุปกรณ์บางครั้งมันก็อาจจะคดจะงอความเรียบมันอาจจะไม่สมดุลผมก็เลย เน้นกับสิ่งที่ผมมีเลยก็คือผ่าจากท่อสดๆเลยก็คือ มันตรงมันเรียบอยู่แล้วเนาะก็คือที่เหลือผมก็ เอามารีดกับบล็อกจะเป็นแบนหรือจะเป็นเม็ดแตงก็ได้แต่ผม ขอลองกับ บล็อกเม็ดแตงดูก่อนผมอาจจะทำ เดี่ยวมินิสักคู่หนึ่งสักอันนึงเอามาลองก่อนนะครับว่า ผลมันจะออกมาเป็นยังไงก็ขอขอบคุณทุกการสนใจเนาะเพราะว่า เห็นหลายๆท่านเขาทำมาใช้กันแล้วผมก็เลยอยากลองบ้างแต่ค่อยๆทำไปนะผมจะไม่สามารถปุ๊บปั๊บได้ เพราะของแบบนี้มันต้อง มีการสร้างจริงการเตรียมแล้วก็การทดสอบจริงมัน หลายขั้นตอนครับแล้วก็ สิ่งที่จะทดสอบและก็ ออกมาได้ผลแบบ 100% หนูเท่านั้นครับจะเป็นตัวตัดสิน แล้วก็ทักษะของตัวผมเองว่าผมจะใช้มันออกมาได้ดีแค่ไหนแต่ทักษะการใช้ต่อของผมมันมีอยู่แล้วครับใช้ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า หนูเท่านั้นครับ จะเป็นตัวตัดสินว่า